สวัสดีครับ ณ ที่แห่งนี้นะครับ เป็นในถ้ำจำลองของอาจารย์นตรีนะครับ ที่เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธานะครับ องค์พญาสัตตนาคราชนะครับ ที่สำนักอาจารย์นตรีนะครับได้เข้ามารับชม จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับ เป็นปั้นเป็นเศียรพญานาคนะครับผม
อันนี้คือ
มาขอโชคขอลาภเป็นตำหนักปู่นะครับ
ปู่อะไรอ่ะ
ขอหวยแม่นบ่นะ
หึ
ขอหวยใช่ไหม เขาเขียนว่าขอหวยใช่ไหม
ขอหวยเหรอขอให้ขอให้ขายเลขในแผงนี้ให้หน่อยขอให้รวย
ขออนุญาตนะครับเกาะนี้ก็เป็นการระบายอากาศอย่างดีนะครับ เอาแผง เอาแผงมาขอรางวัลพร้อมครับ ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอให้ตัวเลขในแผงนี้มีรางวัล
ขอให้เลขในแผงนี้มีรางวัลเลยครับนี่ครับ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่เลยนะปู่นะจะได้ขายขาย
ขออนุญาตคุณสุพรรษาตาต้องนะครับ แม่ค้าขายลอตเตอรี่จากอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร ได้มากราบขอบารมีปู่ณสำนักอาจารย์นอตตี้ครับ ขอให้รางวัลที่หนึ่งเข้าแผงนี่นำเด้อครับ โชคมีลาภนะครับ เคยเข้าสิบสองล้านมาแล้วทีนี้อยากให้เข้าสิบล้านนะครับ ขอโชคขอลาภของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ได้ครับ วันที่มานี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกนะครับผม เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะเวลาบันทึกภาพอยู่นี่กับเวลาประมาณสิบสองนาฬิกากว่าๆนี่แหละครับผม เอาแผงมาขอโชคขอลาภครับ มาขอให้รางวัลสามสิบล้านเขา เข้าแผง
สามสิบล้านหกสิบล้าน
อ่า สิบ สิบสองล้านเข้าแล้วนะครับ อีนี่อยากให้สามสิบล้านเขานำ <laughs>
รางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อไว้แล้ว
ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับ ขอให้มีดวงทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
มาครั้งแรกขอให้
ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะขอให้ได้
อืม
จากขอให้ได้รางวัลใหญ่ด้วยเถิด
อืม
สาธุ
เคยเข้าสิบสองล้านแล้วอยากให้สามสิบล้านเข้ามั่งแผงนี้
แปดเจ็ดหกห้าสามเจ็ดซื้อไว้ในกระเป๋าเลยรางวัลที่หนึ่ง
เป็นกระเฮ็ดไว้สวยงามครับ พามาชม ตำหนักปู่ครับผม
นี่ด้านนี้ด้าน
สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงนี่แหละครับมีตำหนัก ปู่ใหญ่ครับผม ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นปู่อนันตนาคราช พระนางอุสาวตี
เอ้าเพื่อนบ่ได้เข้ามานำบ่
นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค มารับชม วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับก็มี นักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็เข้ามา เข้ามารับชมขอโชคขอลาภขอพรให้คุ้มครองปกสะรักษานะครับ นี่กับมีองค์เทพสุวรรณครับผม มาเที่ยวชมสำนักอาจารย์น็อตตี้ครับ ก็รับชมให้คุ้มค่านะครับผม ให้เพื่อน เอฟ ซี รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม หรือเข้าไปตามกับเพจของอาจารย์น็อตตี้นะครับผม
บ่มีเลยเต็ม
มีหลายช่องทางครับผม
ลงรถเนี่ยเต็มเลย
เอาแบบเป็นขาตั้งบ่เอาตัวนี้เดี๋ยวจะไปหาอยู่ที่นั่งหาอยู่นี่ เดี๋ยวนั่งนั่งขาขาแป๊บนึง
เอาหนึ่งสองสามพอดีดอก ผมขับรถหรอ
เดินเติบเลยเด้
ถ้าเหยียบมาเหยียบวิ่งบ่อย อืมได้ตัวไหนที่ถูก
ขั้นตอนที่มาบูชากะ จุดธูปเสร็จ เดินวนสามรอบ ตอนนี้คาถาบูชานะครับ ปู่อนันตนาคราชพระนางอุสาวนีตั้งนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทา อนันตนาคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทา อนันตนาคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทา อนันตนาคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ ขอให้ปู่ อนันตนาคราชและพระนางอุสาวดีจงคุ้มครอง เปิดดวงเปิดทรัพย์
เอานี่มาจุดก่อน
นะครับ
จุด
อันนี้
จุดที่ก่อนตอนนี้
สิมีแขกที่เขามากอะ จุดธูปนะครับ ตามความเชื่อนะครับผมเป็นตัวเลข เพื่อนำไป เสี่ยงทายและซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆนะครับ
เอาไว้ใหม่ๆเลย
ส่งเสริมแต่ ลอตเตอรี่ของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ดวงไผดวงมั่นนะครับ เป็นมาคอยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอครับ
อืมเอาใส่อีกใส่อีกใส่หลายๆใส่หลายๆครับ
หน้าองค์พระเวสสุวรรณ มื้อนี้เพิ่นว่าอาจารย์นอตตี้สิลงออกมาพบปะ
ใส่อีกใส่อีกครับเพื่อน
นักท่องเที่ยวประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ตอนที่เฮามานี่ก็ต้องรอเวลานะครับก็อยากรอพบกับอาจารย์นอตตี้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิลงมาช่วงบ่ายครับตอนบ่ายสามโมง เจ้าหน้าที่เพิ่นแจ้งไว้นะครับ แต่ผมบ่เคยมาหาก็มาครั้งแรก ครับผม ก็เลย อ่า อันนี้ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มี คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับอันนี้ก็จุดธูปเก้าดอก กุหลาบแดงเก้าดอกครับก็ตั้งนะโมสามจบด้วยกันนะครับผม จะกล่าวคำกับ เป็นคำกล่าวที่ผมเคยกล่าวไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับสำหรับนี้ ท้าวเวสสุวรรณ ตั้งอยู่หน้าปู่อนันตนาคราชและพระนางอุสาวณีนะครับผม อ่า ระเบียบขั้นตอนก็สิมีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกจุดนะครับ มีให้คำแนะนำ สำหรับถ่ายวิดีโอได้ก็ฟรี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ